มาติดตาม NBT ทั่วไทยช่วงที่ 2 กันต่อค่ะ ช่วงนี้พาไปดูโครงการดีๆ ที่ช่วยเพิ่มทักษะภาษาอังกฤษให้กับน้องๆนักเรียนที่จังหวัดกาญจนบุรี กับโครงการ English We Like งานนี้ได้ติวเตอร์มืออาชีพเจ้าของภาษามาช่วยถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆ ฟรีกันถึงที่โรงเรียนเลยทีเดียวค่ะ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และ 6 กว่า 300 คนของโรงเรียนเทพมงคลรังสีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกิจกรรมเสริมสร้างทักษะความรู้ด้านภาษาอังกฤษ ผ่านโครงการ English We Like ที่จัดโดยบริษัทไร่ขนุนกรุ๊ปจำกัด ซึ่งที่ผ่านมาค่ะทางบริษัทได้มีการเดินสายจัดโครงการ English We Like ให้กับโรงเรียนต่างๆ ในพื้นที่ 60 จังหวัดทั่วประเทศไทยโดยปีนี้จัดกิจกรรมต่อเนื่องเป็นปีที่ 17 แล้ว เพื่อสนับสนุนให้เด็กไทยมีโอกาสได้รับการสอนภาษาอังกฤษจากวิทยากรเจ้าของภาษา เพื่อเป็นแนวทางนำไปใช้ในการทำข้อสอบ เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย และสร้างทัศนคติที่ดีให้เด็กได้ฝึกความกล้าที่จะใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้นักเรียนทั่วประเทศ ได้รับประสบการณ์ติวภาษาฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
เราเอาข้อสอบของปีที่ผ่านๆมาไปติวให้กับน้องๆ เพื่อที่น้องๆจะได้เตรียมตัวในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย เนื่องจากโรงเรียนยังขาดแคลนติวเตอร์ที่จะไปให้ความรู้กับน้องๆ แล้วตอนนี้ได้รับเชิญจากโรงเรียนต่างๆ ให้ไปติว อยากให้น้องๆนะครับได้มีไปต่อในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ไป จบไปจะได้มีความรู้ไปสร้าง ประโยชน์ให้กับประเทศครับ วันนี้ดีใจมากครับที่ได้กลับมาโรงเรียนเดิมที่จบมานานมากแล้ว วันนี้ก็ถือว่าเอา ความรู้มาให้กับน้องๆที่โรงเรียน ของที่เคยเรียนมาครับ
ด้านน้องๆที่เข้าร่วมโครงการต่างก็รู้สึกดีใจค่ะ และสนุกกับการสอนของติวเตอร์มืออาชีพเจ้าของภาษาที่มาแนะนำเทคนิคการทำข้อสอบ และได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้ภาษาอังกฤษ ทั้งการพูด ฟัง อ่าน เขียน ในบรรยากาศที่เป็นกันเอง ไปฟังเสียงน้องๆกันค่ะ
ชอบมากเลยครับเขาได้นี่ส่งเสริมให้เด็กไทยได้มีโอกาสดีๆที่จะได้ติวภาษาอังกฤษอย่างนี้ครับเพราะภาษาอังกฤษผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่มันดีเพราะในอนาคตอะสามารถนำไปต่อยอดในต่างประเทศได้หรือการไปทำงานร่วมกับบริษัทต่างประเทศครับ รู้สึกสนุกครับแล้วก็ครูเขาเป็นกันเองด้วยเขา entertain เด็กได้ดีได้มากครับอยากให้น้องรุ่นต่อๆไปได้มีโอกาสอย่างนี้เหมือนกันครับเพราะว่าทุกคนต้องได้รับโอกาสแบบนี้ครับผมเพราะโอกาสแบบนี้ดีมากๆ
ก็สนุกค่ะได้ความรู้เยอะมาก พี่ๆเป็นกันเองนะคะ พี่ๆน่ารักมากค่ะได้วิธีการติวแบบได้เอาไปใช้ในมหาลัยค่ะ เดี๋ยวตอนมีการสอบนะคะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันโดยตรงค่ะ พี่ๆก็จะสอนเทคนิคนะคะ ในการดูภาษาอังกฤษหรือว่าในการติวข้อสอบต่างๆค่ะ